อ่าสบายดีพี่น้องมื้อนี้แม่มอนพาทำมา จับกุ้งตะแกเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นขายให้แม่ค้ามีแต่รถแม่ค้าเต็มเลยพี่น้องนี่เด้ แต่รถแม่ค้าเพิ่นเต็มเลยพี่น้องเอ้ยเนี่ย เพิ่นขายให้แม่ค้า ขายให้แม่ค้ามันได้กำไรดีเด้อพี่น้องเพิ่นก็เลยขายให้แม่ค้าเพิ่นพี่น้องเอ้ย นี่แหละ มาเบิ่งกุ้งเด้อพี่น้องเดี๋ยวกุ้ง เศร้าเก้าโตพี่น้องเอ้ยนี่เด้อเศร้าเก้าโต เศร้าเก้าโต ขายแม่ค้าพี่น้อง จ้าเพิ่น มาให้พี่ให้น้องเบิ่งว่ามันโตอันใหญ่บ่อันนี้พี่น้องเอ้ยงามงาม เจ้าของคนที่ว่าอัน บ่คนที่จับเมื่อกี้นี่พี่น้อง คนงาน เออใส่เบิ่ง ตัวงามงามพี่น้องเศร้าเก้าตัว เศร้าเก้าตัวพี่น้องบัดนี้ไปเบิ่งในบ่อนะพี่น้องเนาะว่าใกล้สิแล้วหรือบ่ เบิ่งในบ่อก่อนพี่น้อง อันนี้มาเบิ่งในบ่อพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งน้ำยังบ่แห้งอยู่ดอก กี้นี่พาไปเบิ่งอยู่ในนั่นแล้วบัดนี้มาเบิ่งอยู่ในบ่อ เบิ่งอยู่ในบ่อพี่น้อง น้ำก็ยังหลายหลาย นี่เด้พี่น้องเบิ่งเด้อนี่พระหาเขาขึ้นพี่น้อง พี่น้องป้องไป บ่ได้ให้ลูกน้องในบ่อจับดอกพี่น้องจ้างเขาหกพันพี่น้องจ้างคนมาลากกุ้งจับกุ้งพี่น้องหกพัน แต่แกเพิ่นจ้างพี่น้อง แม่มอนก็สิเป็นคนมาเบิงมาดูแลให้เฒ่าแก่เพิ่นพี่น้อง เพิ่นก็มีคนเดียวเพิ่นเนาะลูกพี่แหลมก็บ่ได้มา เพิ่นก็เลยให้แม่มอนมามาเบิ่งแทน จับกุ้งแต่ละเทื่อก็มีแต่แม่มอนแหละมาเบิ่ง มาเบิ่งอีหยังเลยค่ะเขาจับกุ้งจะมาเบิ่งอีหยังสมมุติว่าคนถามแบบนี้เนาะพี่น้องก็มาเบิ่งแบบว่าอัน เขาเจ้าจับเรียบร้อยบ่คนขานคนจับกุ้งลากกุ้งพี่น้องเขาแม่นมีเจ้าของบ่อมาเบิ่งเขาก็จะเฮ็ดให้เฮาดีแม่นแหละเขาแบบเวลามันสิเบิดแบบนี้นะพี่น้อง เวลามันสิเบิดเขาก็สิเก็บให้เฮาเรียบร้อยคันบ่มีเฮาเขาก็เก็บลุยๆหลายๆเขาขี้คร้านเก็บเนาะเขาก็เมื่อยแม่นบ่ล่ะ เขาเมื่อยเขาก็เก็บลุยๆหลายๆคันเขาเห็นเฮาเขาก็เก็บให้เรียบร้อยแน่แบบซี้นะพี่น้อง เออก็เลยมาเบิ่งซอยเพิ่นตะแก่น่ะเพราะว่ามันกุ้งตัวใหญ่พี่น้องมันเศร้าเก้าโต มันเศร้าเก้าโตเขาเก็บสี่ห้าโตมันก็ขายไปเป็นร้อยสองร้อยได้พี่น้อง นั่นล่ะเราจังว่ามาเบิ่งอันเนี้ยซอยเฒ่าแก่เพิ่นพี่น้องนี่ล่ะมาเบิ่งซอยเพิ่น เฮาก็สิมานั่งเบิ่งนั่งหยังจนเจ้าคนเขาเจ้าจับแล้วพี่น้อง จังสิได้เมื่อ เฮากันไปว่าเขาเจ้าจับอันนี้แล้วเสร็จแล้วเรียบร้อยเฮาก็จะสิ ย่างไปเบิ่งช่วงที่สองอีกเด้ช่วงบนเขาเจ้าคัด เขาคัดขึ้นรถตู้ไปว่าแม่ค้าบ่หรือว่าคนคัดกุ้งอิหยังก็ลวงหลายพี่น้องเฮาก็ต้องเบิ่งซอยกันแบบนี้นะพี่น้องเฮาก็ต้องเบิ่งซอยกันเบิ่งซอยเฒ่าแก่ เออบางเทื่อก็มันมันสิเบิดแล้วคนสับสนอิหยังแบบนี้คนวุ่นวายอันนั้นอันนี้แหละบางเทื่อก็คนเขาก็จะเอากุ้งเฮาก็สิบ่เห็น แต่ก็เขาบ่เอาดอกแต่เฮาก็เผื่อไว้นะพี่น้องก็เผื่อไว้ก็บ่ได้ว่าเอ้ยใส่โทษเขาเว้านั่นนั่นนี่บ่แม่นนะพี่น้องเว้าเผื่อไว้ว่า บ่อยากให้มันเกิดขึ้นเนาะพี่น้องเนาะมันเกิดก่อนแล้วมันก็เสียก่อนก็บ่แม่นบ่อยากให้มันเสียเลยก็แล้วบ่อยากให้มันเกิดเลยแบบซี้นะ ยังใกล้อยู่แคมบ่อมันก็สิบ่ได้ยินพี่น้องก็เลยหยับเข้ามาเทิงพี่ ก็เลยย่างมาเทิงพี่คออยู่ข้างในน่ะเว้าเมื่อกี้นี่จักสิได้ยินหรือบ่ พี่น้องเอ้ยอันนี้มาเบิ่งคลองน้ำที่น้ำเฮาดูดมาพี่น้อง สมมุติว่าน้ำเฮาดูดมาแต่บ่อมันก็สิไหลลงไปคลองทะเลพี่น้อง อันนี้เป็นคลองแบบนี้คือคลองน้ำทะเลพี่น้องครับ แบบว่าเฮาออกน้ำแต่ในบ่อเลี้ยงกุ้งเฮา มันก็สิไหลเป็นคลองน้ำมันก็สิลงไปโบ้ลงทะเลน้ำลงทะเลลง มันก็สิลงน้ำน้ำทะเลขึ้นมันก็สิขึ้นหมุนขึ้นมามันก็สิเต็มอันนี้ได้พี่น้องเอ้ยมันก็สิเต็มอันนี้ นี่เอาแต่ละบ่อแต่ละบ่อเฮาก็สิเจาะคลองพี่น้องแต่แกเพิ่นก็สิเจาะคลองไปแบบนี้ไปน้ำขึ้นมาลางเทื่อเฮาจะได้น้ำทะเลเฮาก็ สิดูดเข้าบ่อเลี้ยงกุ้งแบบนี้นะพี่น้อง ลูกน้องแต่ละคนเขาเจ้าอยู่พี่น้องเขาก็ปลูกกับพังแบบนี้แหละเขาเจ้าคนที่ว่าเขาเจ้ามาอยู่เหิงพี่น้อง ลูกน้องคนนี้มาอยู่นำเถ้าแก่คนนี้ก็สิบสามปีได้พี่น้องเด้ คิดเบิ่งว่าปลูกมะพร้าวจนได้กินนั่นแหละปลูกมะม่วงก็จนได้กินแหละพี่น้อง มะพร้าวก็ได้กินหมาก ปลูกมะม่วงก็จนได้กินเลยพี่น้องมาอยู่เหิงขนาดใดนะ จะได้ลูกสองคน ปลูกดอกแค่ปลูกพริกปลูกอีหยังได้กินเบิดสุสิ่งทุกอย่างบ่ได้ค่อยได้ซื้อ ปูปลาหน้าน้ำก็เฮาหักก็หากินพี่น้องเอ้ย หาน้ำกิน ปูปลานะคะในในในบ่อกุ้งในหยังก็มีเยอะแยะ กินปูก็หาปูแบบสินะ ลูกชายบ่อยู่ไปโรงเรียน หลานน้อยเขายังบ่ได้ไปแม่บ่มาหับ แม่บ่มาหับเลยบ่ได้ไปนี่ ย่างน้ำหลังใส่ต่อยอยู่นี่ ไปเบิ่ง บัดนี้สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งกุ้งในบ่อเนิร์ดเพิ่นก่อนเด้อ กุ้งในบ่อเนิร์ดก็คือบ่ออนุบาลพี่น้องคือบ่ออนุบาลเขาเจ้าเพิ่น เพิ่นอันน่ะอันเลี้ยงอยู่ในบ่ออันนี้สักก่อนสักเดือนหนึ่งแบบนี้นะเพิ่นก็จังสิได้อัน เอาลงบ่อดินอ่ะยกโซ่ให้แน่จ้า
ยี่สิบกว่าวัน
อ๋อเดี๋ยวพี่น้องกุ้งในบ่อเนิร์ดนี่ งามงามกุ้งเพิ่นเพิ่นรวยพี่น้อง
ทานเล็บ
เพิ่นรวยปีนี้จับอีกแล้วได้เงินสองหมื่นเก้าของจี้นี่ วันนี้ก็จับอีกแล้วได้ห้าตันสิได้ห้าหมื่นนี่ได้พี่น้องเอ้ยปีนี้เพิ่นได้ หนูอย่าขึ้นไปลงมา มันแล้วแต่ดวงไผดวงมันพี่น้องเถื่อกะอันนะ จ้า
ในกุ้งมองไม่เห็น
มันดวงไผดวงมันพี่น้องบางคนกับได้ปีนี้ คือปีที่แล้วนี่กะลูกเคยขอหรือลูกเคยยายม่อนได้ เออได้ก็เป็นแสนกว่าพี่น้องเอ้ย ปีนี้กันอันอันนี้ข้างนี้ได้ แบบว่าผู้ได้เลี้ยงได้แบบสินะบางเทื่อก็ได้พี่น้อง เลี้ยงกุ้งแต่ละคนแต่ละคนก็ได้ มันเป็นน้ำอันนั้นน่ะเป็นน้ำดวงเนาะคนสิเว้าพี่นี่ ผู้เลี้ยงได้คือว่าอันคือเท่างอนที่ว่าอันจับกุ้งอยู่จันทน์วางอันที่ลงเฟซอัน ได้เงินเจ็ดหมื่นนะ อันนั้นได้คูปี คูปีพี่น้องปีละแสนปีละแสน เบิ่งในเฮ็ดเฮือนกันแล้วแล้วเบิ่งนะฮะ เฮ็ดเฮือนกันแล้วแล้วแต่สะอ่อนเขาเราอยากให้ลูก เคยเราได้อยู่มันหาตามวาสนาของไผของมันนะพี่น้องเนาะ บ่ว่ากันอันนี้บ่ว่ากันใครเลี้ยงได้กะ ก็ยินดีใครได้เลี้ยงได้กะ ยินดีพี่น้อง ใครได้ก็คือเฮาได้แหละ เอาเด้อเรา อ้าวมื้อนี้คลิปนี้ คลิปนี้ก็ย้อนไว้ว่าซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าเฮาเจอกันใหม่ คลิปนี้แม่มอนพาทำก็ลาไปก่อน ขอบคุณค่ะที่คนกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อกดให้กำลังใจแม่มอนค่ะทำขอบใจหลายๆที่คนกดไลค์กดแชร์จ้าขอบคุณค่ะขอบคุณหรือยังคะ ขอบคุณก่อนค่ะขอบคุณค่ะกดไลค์กดแชร์ให้หลานยายมอนนะคะ